สวัสดีครับทุกคน อันนี้ จะ แนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ วิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ของปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ก็ ถ่ายทำแบบมืดๆนะครับ ก็ทำคนเดียวครับใช้ไฟฉายแล้วก็ ใช้โทรศัพท์เกาะที่หน้าอกนะครับ ก็ พยายามที่จะทำให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันดับแรกนะครับ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือ เจตนานะครับของเราคือการ ดึงเอาเศษผงโลหะที่เกิดจากตัวห้องเครื่องเพลาข้อเหวี่ยงชุดนี้นะครับ เพื่อ เอามาทิ้งนะครับ มันปนอยู่กับน้ำมันเครื่อง เราต้องรันเครื่องรันปั๊มให้มันเกิดความร้อนก่อนนะครับ ให้น้ำมันมันร้อนให้น้ำมันมันอุ่น เพื่อลดความหนืดแล้วเราจะดูด ตัวน้ำมันที่อยู่ข้างในห้องเครื่องนี้ออกมาได้ โดยเราจะดึง ออกจากตรงนี้ ตรงนี้เป็น เกจ วัดระดับ วัดระดับน้ำมัน นะครับ เกจวัดระดับน้ำมัน เราก็จะเอา อุปกรณ์นะครับ <coughs> อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันเหมือนไซลิง ไซลิงขนาดใหญ่ แหย่ลงไปแล้วก็ดูดออกมา เนี่ยครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ แหย่ลงไป แหย่ลงไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ดูดออกมา แบบนี้ อันนี้คือ น้ำมันที่ได้ <coughs> ประมาณ เดี๋ยวผมให้ดู ประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ประมาณร้อยหกสิบซีซี แล้วก็ เอากลับเข้าไป เอาไปทิ้งนะครับ ทิ้งลงไปในขวด แบบนี้ ง่ายไหมครับ มันง่ายมากเลยนะ ทุกคน สังเกตไหมครับ มันดำมาก ดำอย่างนี้ ปกตินะครับ เราก็ควรเปลี่ยนสามเดือนครั้งเนี่ยครับ สามเดือนครั้ง สี่เดือนครั้งก็ยังดีนะครับ เพื่อยืดยืดอายุการใช้งานของ ตัวห้องเครื่อง ดูดให้หมดนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะหมดแล้ว อืม แล้วเราก็ใช้น้ำมันตัวใหม่ น้ำมันตัวใหม่ใช้อะไรก็ได้นะครับ เป็นของรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ของรถยนต์ก็ได้ แต่ต้องเป็นน้ำมันประเภท lubrication น้ำมันหล่อลื่นนะครับ น้ำมันหล่อลื่น ใช้กึ่งสังเคราะห์ก็ได้ครับ ใช้ สี่ที นี่ก็ได้ นี่น้ำมันใหม่ เราก็ดูดน้ำมันใหม่นะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ ร้อยหกสิบ มันหนืด มันจะดูดยากหน่อย ประมาณร้อยหกสิบ อีกนิดนึงแล้วกัน อืม ผมเอาประมาณร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตรนะครับ ผมก็จะใส่กลับเข้าไป นี่ครับ ใส่กลับเข้าไป แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วปั๊มหนึ่งตัวนะครับ ยืดอายุปั๊มได้โดยไม่ต้องถอด เนี่ย พวกนี้มันถอดยาก ถอดยาก ทั้งไฟ ทั้งท่อน้ำเข้า ท่อน้ำออก มันถอดยากครับ น้ำมันใสกิ๊ก ยืด ยืดอายุการใช้งานของปั๊มได้ โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลยนะครับ อันนี้คือวิธีของคนขี้เกียจนะครับ ส่วนการที่เราจะถอดมาล้างแบบล้างสะอาดเลยในห้องเกียร์ก็ปีละครั้งหนึ่งนะครับ ยืดอายุการใช้งานของชุดนี้ได้ดีมากๆนะ ใครที่จะเอาวิธีนี้ไปใช้เดี๋ยว ไอตัวไซลิงตัวนี้ผมจะหาลิงก์มาแปะไว้ให้นะครับ หาลิงก์มาแปะไว้ให้ ถ้าอยู่ใน TikTok ก็เดี๋ยวจะหาตะกร้ามาแปะไว้ให้ ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าซื้อใน Lazada โอเคนะครับทุกคน อันนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบง่ายๆ โดยใช้ไซริงขนาดใหญ่